มันดกมากเลยที่เคยเคยทำมามันไม่ดกขนาดนี้มันเกินไปยอมความดกมันเหนื่อยร่องเนี่ยผมได้สิบสี่สอบสิบห้าสอบ
อึ้งตรงที่ว่าต่อยอดมีดอกต่อยอดมีดอก ผมมาใช้ตัวนี้นะผมประทับใจสุดๆเลย ลูกเยอะเยอะเลยแหละ ผมนึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวหยุดฉีดก่อนเดี๋ยวจะมากเกินยังไม่ถึงวันเก็บนะครับเนี่ยดูดูดูความยาวมันนะ
โตไวครับ วันเป็นขีดช่วง
อุ้ย
ดูดู
ทำไมลูกเยอะจัง อุ้ยมันจะหล่นค้างแล้วนี่
เอาดูเอาดูเอาดูเอา
มันติดทุกช่วงเลยนี่
ขึ้นไปยนยอดเลยล่ะ แผนผมเขาว่าจะไม่ฉีดแล้วไม่ทำต่อแล้วยอมความโดกมันเหนื่อย มันมันก็ไม่หมดง่ายนะพอเราเก็บไปมันก็ออกมานี่ลูกเล็กๆมันประมาณห้าหกวันก็เก็บได้อีกเพิ่งเจอนี่แหละว่าผลว่ามันมันดกมากเลยที่เคยเคยทำมามันไม่ดกขนาดนี้นะห้าร่องนี่ตันกว่าถ้าเก็บหมด
อึ้งตรงที่ว่าต่อยอดมีดอกต่อยอดมีดอก ผมมาใช้ตัวนี้นะผมประทับใจสุดๆเลยต่อยอดออกดอกต่อยอดออกดอกไม่ได้ให้มันรู้ไปทีครับใครจะพูดยังไงก็ช่างผมมาใช้ตัวนี้นะผมประทับใจสุดๆเลยพูดตรงนี้เลยว่าสุดยอดเลยแหละถ้าใครได้เจอนะมันมีให้เก็บเราเก็บขายมันก็ได้เงินหลายแหนง ยอดพวกนี้จะออกจะเดินดีพิเศษเลยเต็มต้นเลยเมื่อก่อนก็มันร่วงหมดเด็ผมมาฉีดแมกมาแมงมันไม่กวนแล้วมันก็ลูกเยอะเยอะเลยแหละ ผมนึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวหยุดฉีดก่อนเดี๋ยวจะมากเกินเห็นไหม
อ๋อติดทุกข้อ
แหนงมันจะออกมาเยอะกว่านู่นเห็นไหมมันมันติดถึงยอดเลยถ้าปกติมันจะติดกิ่งบินกิ่งจะไม่จะไม่ติดสม่ำเสมอยังไม่ถึงวันเก็บนะครับเนี่ยดูดูดูความยาวมันนะผมยอมรับมันตอนได้สี่วันเนาะการเปลี่ยนแปลงมันมันมียอดจะมาเดินตอบโจทย์เรื่องลูกเด้อมันจะโตเร็วแต่มันฉีดตัวนี้มันใหญ่ไว้สงสัยจะไม่เครียดกินอาหารให้ดีผมก็แปลกนะก็ฉีดได้สองสามครั้งมันเลยเห็นลูกได้ชัดเลยเนาะสามวันไม่นานจะใหญ่ไว้ได้ขนาดนี้เนาะผมก็เราต้องแปลกใจมันเป็นก็อีแมกมาลาวาหรือเปล่าเนาะไม่มีแมลงลูกกวนนะเอาพอมาลองเลยมันดีเลยบอกเอามาฉีดดกไม่ใช่น้อยๆเก็บรอบหนึ่งรอบหนึ่งถ้าราคาอยู่ประมาณนี้นะผมคิดว่าไม่ขาดแสนสักเที่ยวนะเรื่องเรื่องดกไม่ต้องกลัวครับ
ความดกรอบต่อๆไปเนี่ยสามสี่รอบเนี่ย จะดกมากเลยครับเพราะว่าเห็นดอกมันแล้วก็ลูกเล็กๆแล้วตอนเนี้ยไม่มีหนอนไม่มีเพลี้ยไม่ร่วงลูกใหญ่สวยปกติเนี่ยมะเขือขนาดเนี้ยลูกจะบิดเบี้ยวขั้วยาวเขียวปกติในขั้วสั้นๆแกนๆไม่เขียวสวยพูดง่ายๆนี่สีสีสวยทั้งลูกลูกใหญ่ ลูกขนาดนี้ตลาดกำลังต้องการนี่มันออกมาใหม่ทั้งหมดเลยนะเจอของดีแล้วก็บอกว่าดีฟื้นจากโรคจากแมลง ครั้งเดียวนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วประทับใจถึงเมื่อวันก่อนนี่ไปสั่งมาอีกลิตรผมคิดว่าเออมันก็คุ้มค่ามันก็ประหยัด คือของสวยอ่ะ คนมันชอบขายก็ขายง่าย
ไม่มีเม็ดไม่มีอะไรแล้วกินกินโชว์เลย อุ้ยขาวจั๊วเลย โอ้
ผมพิสูจน์แล้วแมกมาลาวา เยี่ยม
สวยแต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้หรอกหนอนเยอะกะลินอ่ะแกเดินผ่านไป
แต่ลินแกว่าถั่วทำไมลูกฝักมันสวยมันไม่เหมือนแต่ก่อนแกว่า
แกว่าอู้ถั่วสวยทำไมมันสวยอย่างนี้ถั่วเออเจ้าอื่นก็ไม่สวยอย่างนี้ ถั่วสวย สีมันสวยอะไรสวยสวย แกว่าเมื่อวานนี้นี่แตกต่างกับคนอื่น
อืม
แกว่าอย่างใช้ยาตัวนี้อ่ะตา
อ๋อเหรอ
ดีเห็นคนอื่นก็ไม่สวยอย่างนี้ แกว่าอย่างนี้แต่ว่าถั่วนี่ได้น้ำหนักดีหรือเด็กเขาอุ่มยังสิมันก็หนักเนาะ
นี่ถือว่าผ่านแล้วล่ะ
โตไวครับ วันเป็นขีดช่วงโตครับ ขีดน้ำหนักเลยครับ
น้ำหนัก
ขยายน้ำหนัก แตงโมนี่น่าจะอยู่ที่สองขีด
สองขีดเลยวันหนึ่งเลย
ครับ มันมันลูกมันไม่บูดไม่เบี้ยว ลูกมันไม่เบี้ยวทรงทรงมันได้
ครับ
แต่ถือว่าแต่ถือว่าสมบูรณ์
ต้นหนึ่งนี้ติดอยู่กี่ลูกฮะ
สาม
สาม
สามนี่เฉลี่ยได้เลยสามปกติบางทีแค่สองแล้วเผลอบางทีเหลือลูกเดียวก็มันจะลายลายๆถ้ามีหนอนนะถ้าหนอนระบาดอันนี้ไม่มี
แค่สองลูก ครับ